marktuan
สวัสดีครับมาร์คครับ
ตอนแรกเราได้เห็นวิดีโอเปิดตัวไปแล้ว ชอบไหม ถามว่าดูแล้วเป็นยังไง เขาตอบว่าหล่อ
Really?
ยืนยันไปยืนยันไปดูแล้วเป็นยังไง
Thank you.
หล่อมาก ไม่รู้สึกชิลรู้สึกอะไรเลยเหรอ รู้สึกว่า หล่อมาก
ขอบคุณครับ
สมมติว่าห้องนี้เป็นห้องคาราโอเกะได้ไหม
I give the mic to other people to sing.
งั้นพวกเราร้องได้ไหม ให้แฟนๆร้องกับคุณได้ไหมฮะ
Can we sing together?
Oh, yeah.
3 2 1 ไหนอะพี่ เสียหน้ามากเลยอะพี่ เอาให้ดีแล้ว ได้ไหมร้องได้ไหมพูดก่อนร้องได้ใช่ไหมอ๋อ
เอาท่อนที่เป็นชื่อเพลงเลยได้ไหม
ช่วยเริ่มให้หน่อยได้ไหมฮะ
Can you start?
Me?
Yeah.
ช่วยเริ่มแล้วเดี๋ยวแฟนๆจะร้องด้วยกัน
Wait, and we all will sing together.
Okay, just very sure, very sure.
สั้นๆแล้วกัน
ครับ
Okay. Everyone else fades.
นี่นี่
Oh!
มาแล้วโอ้ใจไม่ดีเลยตะกี้ใจไม่ดีเลยนะ คุณอย่านิ่งนะ ไม่เอานะ
Do you want to teach me something?
อยากสอนผมอะไรไหม
ได้ฮะ
จะอยู่น่ารักกี่โมง
เออ
จะอยู่น่ารักกี่โมง
Yes.